ทำมาม่านะคะ กินกับชีสนะคะทุกคนค่ะมาม่าของเรานี่ค่ะทุกคนเป็นไงคะน่ากินมากนะอร่อยมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับ Lik Channel อีกแล้ว วันนี้นะคะอยู่กับลิอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะลิจะมาทำ อี พี กินที่ สิบสาม นะคะทุกคน นะคะ วันนี้นะคะลิจะพาทุกคนมาดูลิกินนี่เลยนะคะชุ <laughs> นี่เลยนะคะทุกคนเป็นชีสนะคะ ซึ่งเราไม่ได้กินชีสอย่างเดียวนะคะลิจะทำกินโอ้ยลิจะทำมาม่านะคะ กินกับชีสนะคะทุกคนไม่ใช่กินแบบนี้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาไปหุงนะคะ ให้มันสุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็เราจะใส่นมเข้าไปด้วยนะคะ ไม่เคยทำมาก่อน นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะทุกคน ก่อนจะไปดูลิกินนะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์คลิปนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้เสร็จแล้วนะคะ มาม่าของเรานี่ค่ะ ทุกคนเป็นไงคะน่ากินมากนะคะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ทำกับมือเองนะคะ เป็นมาม่าชีสเป็นไงคะทุกคนน่าอร่อยมากนะคะ คือจากมาม่าธรรมดานะคะ มาม่าสองห่อนะคะ แล้วก็เราใส่ชีสเข้าไปประมาณห้าแผ่นนะคะ ทุกคนเป็นไงทุกคน ไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้ชิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ ทุกคนไปกันนี่ อืม ร้อน อร่อยมากทุกคน อร่อยมากทุกคน อร่อยจริงไม่โกหก อร่อยทุกคน อร่อยจริง มันจะได้กลิ่นแบบว่า มีนมกลิ่นนมด้วย แล้วก็ชีสเผ็ด อร่อยมาก อืม โคตรอร่อยทุกคน
No.
มันจะมีแบบว่ารสชาติหวานๆนิดนึงนะคะ เพราะว่านมของเรามันจะ รสชาติหวานๆหน่อยนะคะ มันก็เลยได้แบบหวานๆนิดนึงนะคะ เก็บไว้กินนะคะ กินต่อเลยอ่ะ
Uh. Meanwhile.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้กิน <laughs> กินไม่หมดนะคะทุกคนคือ นี่ค่ะทุกคน เก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะคะ ปกติกินห่อเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ แต่รอบนี้มากินสองห่อแล้วก็ใส่ชีสใส่นู่นใส่นี่นะคะ มันก็เลยอิ่มนะคะทุกคน ขอโทษนะคะที่กินแบบกินน้อยนะคะ <laughs> เป็นคนกินน้อยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กด subscribe กดแชร์นะคะทุกคน แล้วก็คลิปต่อไปเป็น อี พี ที่สิบสี่นะคะ อยากให้กินอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะทุกคน นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย I love you.
ไปละ ไปล้างจานดีกว่า